อ้าวมดส้มมดส้ม
สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้องวันนี้มาเลาะหาไข่มดแดงครับ
สวัสดีจ้า
กำลังได้ ได้เต็งมาอี้อยู่ครับได้แค่นี้อยู่ เลาะ
กำลังมาจ้ะนี่
ก็เลาะหากันไปครับ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ
กัดเจ็บหน่อย หมดครับขอสาวเนี่ยละ ครับเดี๋ยวเราไปรุ่นกันต่อครับตอนนี้ทางเชียงใหม่เฮ็ดยังบ่ให้ออกครับมัน
ไปต่อ
ป่ามันแรงอยู่นะครับเนาะฝนตกกันสัก
หามีแต่มดแดงแต่มดส้ม
สักระยะหนึ่งเห็ดคงจะออกครับอันนี้ก็ปลาเห็ดครับ ไปหาไปรุ่นไข่มดแดงกันต่อครับ หาแถวข้างๆทางนี่ครับพี่น้อง คนก็มาหาหลายอยู่ ไปต่อครับ
ห้างบ่ใครใหญ่เนาะ
อืม
ห้างหน่อย
ที่ละหน่อยมารวมๆกันก็ได้หลายครับพี่น้อง เห็ดยังไม่ออกหาไข่มดแดงต่อ
มา มารอหาเห็ดกับบ่ได้ ลุยต่อไข่มดแดงต่อ
รอแม่มันออกนะครับ ไหลอยู่
โอ้ยหามดแดงบ่พอได้ขายดอกเนาะ
ไปกินไว้ก่อย
อืม ได้บ่หลายคือเขามีเวลาหาแค่วันอาทิตย์วันหยุด เนื้อกันหลายมันกันหน่อย
ได้หลายบ่ หลายอยู่หลายอยู่ไปต่อครับ ต้องใหญ่อยู่เนอะนี่เนาะ เลี้ยงดีๆสาวนะ โอเค หาไข่มดแดง จะง่ายๆนะครับพี่น้อง อยากลำบากเหมือนกัน
โอ้ย คนโซฝีมือสีหมดสม แย่มดแดงเหรอ สามห้างติดกันพี่น้องเอ้ย บ่ลงเหรอ เออเออเออลงละลงละ เออเออเออ มึงพี่น้องเอ้ยมันทายบ่เห็นน่ะสามห้างพุ่นน่ะเฮียงกันน่ะ สร้างเข้าใจเฮ็ดห้างแท้ คนสีกับพ่อเมื่อยคอหย่อนนะ กินมดแดงมันบ่ได้ง่ายๆเด้อ ลงอยู่ลงอยู่ลงเรื่อยๆ
พี่น้อง สามห้างเรียงกันเลยนี่ มีแต่ไข่น้อยๆ
สิ่งก็มี
เองก็มีอยู่ครับ ปัดเอาแม่แยกออก เอาแม่แดงๆมันออก สามหางครับนี่
สามห้างตะเกียบ ห้างของง่ายหนึ่งแต่กับบ่ไข่เนาะ
อืม
ฝนตกตกเทื่อแต่มันหยุดเนาะฝน
อืม
มันบ่
ตกต่อเนื่องนี่เฮ็ดคงจะออกอยู่ครับ
ฝนมันบ่ตกต่อเนื่อง
อืม
หามดแดงก็ยังยากอยู่ คนหาหลายอยู่คือกัน โอ้ยถ้าแต่แกล้งอิ่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ พอได้แกล้งพอได้ตำอยู่ครับ
บ่พอได้ขายดอก
อืม พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย นี่บ่
มันมาถึงเนาะห้างสูงสูง
อืม สูงเกินไปครับพี่น้อง พ่อมีเตะมีเต่งอยู่ครับเนี่ย มีเต่งมีเต่งอยู่
นี่มีแต่ห้างหน่อยๆ
อืม
ห้างหน่อยได้ถึงใครหรอไม่มีประโยชน์ ตกแต่งนี่ว่าใครหลายนะ
ปล่อยให้แม่มันออกกัน นี่มีเต่งหน่อยนี่ครับเนี่ย นี่
เก็บเล็กผสมหน่อยเด็กเครื่องโลละมั่งนี่
ไปไปต่อ หากลับบ้านนะครับพี่น้อง ใกล้ค่ำใกล้แรงแล้ว หากลับบ้าน ริมถนนครับ ครับรอรุ่นจะได้เยอะก็
มึงว่าว่าได้หลายบ่
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายปิกบ้านแล้ว
ใช่กลับบ้านนะครับ โอ้ เย็บ
โอ้แม่เป่งมันหลาย
เยอะ แม่เป่งหลาย
โอ้ยไข่หน่อยล่ะก็เป็นแม่เผอแม่เป่ง
เป่งก็พอมีอยู่
เมื่อไปใส่ต้มป่านี่ อันแม่ปีกปีกมันนี่ไหม มันสิบินหนีหมดล่ะ เทรวมกัน อันนี้ต้อง เอาแม่มันออกก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้ทั้งเป่งได้ทั้งแยบ แม่มันหน่อย
โอ้ยก่อนสิกลับเมื่อแวะเก็บบักม่วงปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ดกอยู่ได้ล่ะ มันกล่องมันหย่อนแสง อืม อืมท่านเห็นท่านเห็น ม่วงปลาดกดกนะ กำลังหน่วยหน่อยกำลังเป็นตะกิน แซ่บๆพาเคิงพาเคิงเนาะ ว่าต้นนี้ดกอยู่ เก็บได้เต็มที่บ่มีเจ้าของ เบาใส่ เป็นผู้ตอยให้ อยู่เฮียมหนทางอ่ะเนี่ยบ่ใครมีคนเขากิน โอ้ยหน่วยกำลังอ่อนเลย เดี๋ยวเก็บเก็บมาหลายๆสำได้สิเอาให้เมืองเนาะพี่น้องเนาะ สรุปผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะนี่
ได้หลายอยู่ครับ
ได้พอได้กินอยู่จ้าพอบ่ได้ซื้อเขา ว่างจาก การทำงานวันอาทิตย์มื้อนี้ก็ได้มาหา แหย่ไข่มดแดง ให้พี่ให้น้องมึง ถ้าหาดีๆมันก็ได้อยู่ดีจ้าแต่ เฮาก็ขึ้นมา สายแล้วเนาะ มะม่วงป่าพี่น้องเอ้ยมึง
ป่า
หน่วยกำลังเป็นตะกินเลย หลายคัก เต็มต้นเลย <laughs> เอาจังได้กะเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าจะได้กะสิเมื่อเฮือนกันล่ะภายสี่โมงแลงแล้วนี่
แรงนะครับ เราใช้กับสาวเนี่ย ตากกลับบ้านไปก่อนนะครับ ไปชมคลิปใหม่คลิปหน้าครับ คลิป
สำหรับวันนี้
หาเห็ดก็คงจะบ่มีเตื้อนะครับ รอฝนตกกันจักหน่อยครับ อย่าลืมกดติดตามครับ ทางเพจทาง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนนักรบป่าอีสานพาลุยเตยนะครับ
อย่าลืมกันเด้อจ้า เดี๋ยวเฮ็ดออกค่อยเจอกันใหม่ <laughs> ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานกันบ่ว่าง เฮ็ดก็บ่ออกแล้วจ้ะเกิดมาจอบมึงคือเพิ่นอยู่บ่ออกคือทางเขามันแห้งไฟมัน
ทางเชียงรายออกครับ
ไฟมันไหม้ป่านำทางนี้เฮ็ดมันเลยบ่ออก ก็ได้ก็ลาพี่น้อง เมืองเฮือนกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับไปโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ หลายอยู่พอก้อยอยู่นะพี่น้อง แรงนี้ได้ก้อยอยู่ พอพ่อขายครับ
บ่พอโลซ้ำนี่